สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดนครพนมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพรบส่งเสริมการเรียนรู้พศก่อนนำมาประกอบการพิจารณาร่างพรบให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ค่ะดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำทีมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือพรบส่งเสริมการเรียนรู้พศลงพื้นที่ในโครงการสัมมนาของคณะกรรมาธิการเพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพรบครั้งที่ 3 จังหวัดนครพนมและสกลนครโดยมีคณะกรรมาธิการผู้บริหารกศน.เจ้าหน้าที่ประจำคณะกรรมาธิการร่วมคณะเดินทางกว่า 40 รายเพื่อสร้างความเข้าใจกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและรับฟังข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นประกอบการพิจารณาปรับแก้ไขเพิ่มเติมของคณะกรรมาธิการและนำประเด็นปัญหาและข้อเสนอของหน่วยงานในการส่งเสริมการเรียนรู้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ประกอบการพิจารณากฎหมายของคณะกรรมาธิการให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่กำหนดไว้ค่ะที่ประชุมคณะกรรมาธิการให้ความสำคัญและเห็นพ้องกันในการรับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงและต้องการลงพื้นที่เพื่อมาดูมาเห็นสภาพจริงและเพื่อรับฟังความคิดเห็นของกลุ่มเป้าหมายและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้ครอบคลุมมากที่สุดซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ในพื้นที่จังหวัดนครพนมและสกลนครโดยประเดิมจุดแรกที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาหรือสว.นครพนมนิทรรศการหอเฉลิมพระเกียรติพระราชวงศ์จักรีจากนั้นรับฟังภาคีเครือข่ายศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนมและศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนมุกดาหารโดยจากการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพรบส่งเสริมการเรียนรู้พศโดยได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายและมีข้อเสนอแนะเพื่อให้ร่างสมบูรณ์ตามเจตนารมณ์เพราะมองว่าเป็นกฎหมายที่ตอบโจทย์การสร้างการเรียนรู้แก่คนไทยพร้อมให้ข้อเสนอแนะและสะท้อนมุมมองที่เป็นประโยชน์อย่างมากอาทิควรมีการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรที่หลากหลายรองรับความสนใจและความถนัดของแต่ละบุคคลการประสานให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ได้เข้ามาอำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุได้รับความสะดวกในทุกมิติรวมทั้งการเดินทางมาเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อให้ก้าวทันโลกการสนับสนุนให้สว.นครพนมเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนนอกตำราเรียนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่คนทุกช่วงวัยการสนับสนุนให้ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู สามารถเป็นวิทยากรสร้างการเรียนรู้ให้กับกศน.ตำบล เกิดประโยชน์แก่ประชาชนตั้งแต่ระดับรากหญ้าและชุมชน ให้ความสำคัญกับการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้อย่างสว สฟช และสถานประกอบการเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนทุกคน ตลอดจนการให้ความสำคัญแก่ครูกศน.ตำบลที่มีเพียงตำบลละ1คน แต่ต้องทำงานอย่างรอบด้านในทุกมิติ จึงควรให้โอกาสให้มีความก้าวหน้าในอาชีพหรือจัดสรรคนให้เพียงพอกับงานค่ะ นอกจากนี้ภาคีเครือข่ายพร้อมที่จะให้การสนับสนุนและส่งเสริมการเรียนรู้กับกศน.ทั้งสื่อการเรียนรู้ด้านพลังงานเชื้อเพลิง กิจกรรมพลังงานสัญจร โครงการสเต็ม ร่วมคิดร่วมสร้างการเรียนรู้ไปด้วยกัน โครงการ Young Smart Farmer โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงระดับบ้านเชิงบูรณาการ การท่องเที่ยวชุมชนวิถีภูไทย ตามศาสตร์พระราชา รณรงค์ให้เยาวชนมีทัศนคติที่ดีดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรมจริยธรรม โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน การฝึกอาชีพ การค้าออนไลน์ รวมทั้งมีข้อเสนอให้ดำเนินการโอนกิจการของสว.ให้กศน.เพื่อเอื้อต่อการดูแลบำรุงรักษาอย่างครอบคลุมการประสานกรมศิลปากรเพื่อดูแลรักษาสถาปัตยกรรมของหอเฉลิมพระเกียรติพระราชวงศ์จักรี และการเปิดพื้นที่สว.พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับการเรียนรู้ของเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษาในช่วงโควิด -19 ตลอดจนติดตามโครงการจัดสร้างหอดูดาวสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนทุกคนในพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดสนม ได้แก่สกลนคร พนมนคร และมุกดาหารค่ะ จากนั้นในช่วงบ่ายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะกรรมาธิการเดินทางต่อไปเยี่ยมชมกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอธาตุพนม ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีแห่งที่ 107 อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ โดยพระเทพวรมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร อนุญาตให้ใช้พื้นที่สงฆ์ของวัด และเป็นองค์อุปถัมภ์ในการสนับสนุนทุนทรัพย์ วัสดุและครุภัณฑ์ เพื่อก่อสร้างตกแต่งพัฒนาและปรับภูมิทัศน์ให้มีความเรียบร้อยสมบูรณ์ เอื้ออำนวยประโยชน์ต่อการให้บริการประชาชน ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลายค่ะ จากนั้นนะคะได้เดินทางต่อไปยังแหล่งเรียนรู้วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนม โดยได้กราบนมัสการขอบคุณในความเมตตาของพระเทพวรมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าอาวาส ประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุพนม ด้วยผ้าสีเหลือง ความยาว 60 หลา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะกรรมาธิการค่ะ
นะครับแล้วก็เป็น
เนี่ยต้องสังเกต
ผมเป็นประธาน
เมื่อกี้ขวามือใช่ไหมมุมพอดี
เอาแต่ แล้วก็เปลี่ยนยุคมาเรื่อยๆจนถึงยุคก็ได้ไปมีสังขรณ์ใหม่เป็นองค์ปัจจุบัน
แต่รูปรอเอามา
จะมี ตัวอย่างที่
แนะนำก่อนว่าชาวธาตุพนมนะครับ ส่วนมากดูแลพระธาตุพนม ผู้ไทยเผ่า ผู้ไทยดนตรีก็คือกองตุ้ม นะครับและ
ตีให้ได้ดูได้ชมกัน
อาชีพตีเหล็กเป็นอาชีพ
ขายได้สาม
คนจะมาเยอะทางอุดร แล้วทีนี้พอตามข้างทางเนี่ย
เดือน 3นมัสการพระธาตุพนมเดือน 3ประมาณเดือนกุม
ภาพหลักอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ออกมาจากนั้นแต่ท่าน